สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการใช้ ChatGPT ในการสร้าง Mindmap อันนี้คือผมใช้ ChatGPT ในการสร้าง Mindmap นะครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องรู้นะครับ มีด้วยกัน สาม เรื่องนะครับ หนึ่ง คือ เข้าไปที่ ChatGPT นะครับ Google สอง นะครับ ใช้ Xmind โปรแกรมนี้นะครับ ในการสร้าง Mindmap และ สาม นะครับ ต้องมีโปรแกรม Notepad นะครับ มีด้วยมีในเครื่องทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ คลิก Start นะครับ ก็ไปหาคำว่า Notepad ตรงนี้นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เข้า Google นะครับ พิมพ์ ChatGPT เสร็จแล้วเลือก Start Now ก็พิมพ์คำสั่งตรงๆไปเลยนะครับ พิมพ์ว่าช่วยสร้าง Mindmap ผมยกตัวอย่างเป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตดีกว่า อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย อ่า อันนี้คือคำสั่งแรกนะครับ คลิกเข้าไป Mindmap ก็จะทำขึ้นมานะครับ อันนี้คือหัวข้อนั่นเองนะครับ ทีนี้ได้หัวข้อแล้วใช่ไหมครับ Mindmap จะมีข้อความไม่ค่อยเยอะ ให้คลิกหลังจากนั้นนะครับ ให้ใช้คำสั่งนี้ไว้เลยนะครับ สร้าง make down นะครับ ให้คำสั่งเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ เอ๊ะ มาสร้าง make down ทำไมนะครับ ให้มันรันมา เดี๋ยวเราจะเอาโค้ดนี้นี่แหละนะครับ ไปใส่อีกโปรแกรมหนึ่ง อ่า ต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา copy เลยนะครับ คัดลอกปุ๊บ ไปที่ Notepad ของเรานะครับ คลิกวาง หลังจากนั้นนะครับ ทำการ Save As ทีนี้ให้ตั้งชื่อแบบนี้นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผมว่า A แต่นะครับ นามสกุลจะต้องพิมพ์ว่า เอ็ม ดี นะครับ อันนี้ต้องย้ำนะครับ เอ็ม ดี กด เซฟไป อ่า อันนี้เสร็จสิ้นของการทำ ChatGPT ในการสร้างข้อความ Mindmap แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ไปที่โปรแกรมนี้ Xmind คลิกเข้าไปนะครับ ไปเว็บไซต์ หลังจากนั้นนะครับ เลือกลงมา เลื่อนลงมา ให้คลิกคำว่า Download for Windows นะครับ ทีนี้ผมก็โหลดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ วิธีติดตั้งง่ายมากนะครับ แค่ดับเบิลคลิกนะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งให้อัตโนมัติเลยครับ ไม่ต้องมาคลิกปุ่ม Next อะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม Xmind นะครับ มันก็เปิดขึ้นมา ทีนี้นะครับ ให้คลิก Basic แล้วแต่เรานะครับ เอาคลิกตรงนี้นะครับ Basic คลิกไป ดับเบิลคลิกนะครับ อันนี้ก็กากบาททิ้งได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือรูปแบบนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปที่ขีดสามขีดข้างบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกไฟล์ ไปเลือกคำว่า import เลือก make down ที่เราสร้างเมื่อกี้ของ ChatGPT เมื่อกี้ผมเอาไว้หน้าจอใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้ A เสร็จแล้วคลิก Open รอสักครู่นะครับ อ่า นี่ก็คือสร้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ChatGPT นะครับ อันนี้คือหัวข้อการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย อันนี้คือหัวข้อที่หนึ่งรู้จักความเสี่ยงนะครับ ลองคลิกดู หัวข้อที่หนึ่งเนี่ยรู้จักความเสี่ยง ทีนี้เราสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ สมมติว่าอยากเพิ่มรู้จักความเสี่ยงเพิ่มอีกใช่ไหมครับ ก็เลือก Sub Topic นะครับ ปึ๊บ เนี่ย มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ อา อาจจะเป็นคำว่าพิมพ์ว่าไวรัส แล้วก็คลิกนะครับ ก็คือเราปรับแก้ได้นั่นเองนะ ในนี้ format คลิกตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกกรุ๊ปสีได้นะครับ เนี่ยสี เลือกสีได้ โทนสีนะครับ อันนี้ปรับแต่งแล้วแต่เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปิดตรงนี้ปุ๊บ อ่า เอาไปใช้งานนะครับ ก็ไปที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ เลือกไฟล์ เลือกตรงนี้ครับ export เราสามารถเลือกได้ทั้งแบบรูปภาพ พี เอ็น จี หรือ JPEG พี เอฟ ได้หมดนะครับ ผมเป็นรูปภาพ พี เอ็น จี ก็แล้วกัน คลิกไป เสร็จแล้วก็เลือก ทีนี้มันจะไปอยู่ที่ไหน เลื่อนลงมา export ไปก่อน อ่า ก็จะให้เซฟนั่นเองนะครับ เซฟไว้หน้าจอ อ่า อินเน็ตยังปลอดภัยหนึ่ง คลิกเซฟ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือใช้ ChatGPT ในการทำ Mindmap นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ